สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ก็ วันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์บอกนะครับว่า สินค้าของเดือนนี้เนาะก็พอดีเขา cancel ไปหนึ่งงานนะครับก็โอเค ผมก็ดีใจนะที่ cancel ผมจะได้ไม่ได้เร่งมากนะครับ ก็ผมก็เร่งให้นั่นแหละแต่พอ วันว่าจะไปส่งให้แต่ก็ cancel เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับก็พักไปก่อนเนาะเศรษฐกิจมัน หาตังค์ยากเนาะเข้าใจนะครับเนาะไม่เป็นไร ครับไม่ว่ากันนะครับเนาะ ก็เดือนนี้ก็จะมี ทั้งหมด ที่ตามคิวเนาะก็ทั้งหมดก็เป็น สิบเอ็ดใบนะครับ กับรวมของที่เขาไม่เอาก็คือสิบสองใบนะครับ cancel ถ้าไม่ทันก็คงจะส่งวันที่สิบนะครับ กำหนดคือวันที่สิบนะครับต้องส่งนะครับ ก็ กำหนด วันที่สิบ คือเสร็จไม่ใช่ส่งครับคือกำหนดเสร็จ เสร็จแล้วก็จะเตรียมส่งให้นะครับ ก็จะมีทรงกองใบยักษ์นะครับ มันจะขึ้นรูปมาให้เนาะ จะมีทรงกองใบยักษ์ นะครับสองใบนะครับ แล้วก็ จะมี ทรงกองใบเล็กอีก หกใบนะครับ ใบเล็กนะครับใบเล็ก ใบเล็กหกใบ ใบใหญ่สองใบก็เป็นแปดนะครับ ทีนี้ก็มีชมพู่หนึ่งใบนะครับชมพู่ชมพู่หนึ่งใบนะครับ ชมพู่หนึ่งใบแล้วก็ <coughs> จะมีกงจักรนะครับกงจักรอีกหนึ่งใบนะครับ หนึ่งใบนะครับก็เป็นแปด เก้าสิบนะครับ ก็เป็นสิบเอ็ด ครับตัวที่เขาไม่เอานะครับเป็นสิบเอ็ดใบ แล้วก็ น้องท็อปสั่งกรงนกเขาชวาอีกหนึ่งใบเป็นสิบสองใบ ทรงกอง นะครับจะทำเป็นกรงนกเขาชวานะครับ ผมจะทำเป็นกรงนกเขาชวา เดี๋ยวผมจะเอามาลงคลิปแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับเพราะว่า เรา ดีไซน์ออกมาเราเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์ให้มาเป็นกรงนกเขาชวาสิ ความสูงเราจะไม่ค่อยจะลดแค่ สองเซนนะครับแต่เราจะลดความกว้างนะครับ ลงนิดนึงประมาณ สามเซนนะครับลดลงไม่ไม่ผมจะไม่ลดเยอะเพราะว่าจะกำหนดให้มันซี่มันจะได้ ชิดเข้า จะมันจะได้ชิดกันนะครับมันจะ และซี่ก็จะทำให้เล็กลง ดูซิว่ามันจะจะสวยไหมนะครับผมจะลองทำดู ก็ติดตามนะครับ ก็กดติดตามช่างต้อมดูว่าเออผลงานที่ทำ ที่ไปผมจะเอาไปลงชุมชนก่อนเนาะ ถึงจะได้มา ถึงจะได้จะมาขึ้นนะครับขึ้นแบบ เป็นชิ้นงานนะครับ ก็จะ ตอนนี้ ก็จะ ขึ้นกรงจักรนะครับ จะขึ้นกรงจักรก่อนที่ซี่ก็ยังแช่น้ำยาอยู่ ก็จะเอาขึ้นวันนี้แหละ ตอนดึกเนี่ยจะเอาขึ้นพึ่ง จะเอาพึ่งไว้ตอนเช้าก็จะขึ้นโครงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปเพราะพรุ่งนี้จะได้ลงคลิปเยอะ วันนี้ก็ได้ลงแค่คลิปเดียวนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ผมจะใช้แกนกลางให้เนาะเป็นแกนที่แบบ ไม้ประดู่ผมก็ต้องเลือกนะถ้าเอาแก่มากมันก็จะ มันจะสูงหน่อยผมก็เอา ไม้ประดู่สักไม่ต้องแก่มากมันจะได้ติดลายอย่างนี้มามันจะได้สวยเนาะ เวลาเราพ่นสีไปมันก็จะมีลวดลายเนาะ มีต่าง สีแดงกับสีขาว สลับกันไปเนาะเป็นลายเนี่ยผมชอบเป็นแบบลวดลายมันสวยดีนะครับ แล้วกองจักรเนี่ย แล้วสั่งมาเราจะทำซี่ใหญ่กว่าเดิมผมก็จะทำเส้นใหญ่เนาะดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ครับ มันต้องทำเหมือนทรงกองแหละแต่ว่าเราต้องเจาะข้างในเนี่ย คือเจาะ ต้องเจาะข้างในนะครับ เจาะแบบนี้ ทำยังไงก็ได้ ให้มันมาประกอบกันแบบนี้ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบ ผมจะเอามาให้ดูแล้วกันแต่ขั้นตอนสอนค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะไอ้ตัวนี้ก็สั่งเยอะเหมือนกัน ครับ ผมจะ เร่งงานเพราะกลัวจะไม่ทันถ้ามาลงคลิปบ่อยมันก็ เดี๋ยวงานจะไม่ทันกันนะมันจะเสีย คำพูดนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เป็นโครงจักรแล้วก็ไปขึ้นลายเนาะ ผมผมก็ชอบทรงนี้เนาะ อันนี้ลองลองมาดีไซน์ดูแล้วออกแบบ ก็ ก็เป็นที่พอใจ สำหรับผมนะ ที่สามารถทำให้ คนอื่นหรือว่าคนที่สนใจกรงนกมันชอบกรงนกผมเนาะก็สั่งไป บางคนอาจจะสั่งไปแรกๆอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าฝีมือยังไม่ได้ สักเท่าไหร่นะครับ ก็ มันเป็นจุดนี้แหละที่ผม กดราคาไม่ยอมขึ้นเนาะ จากเคยขายที่แบบแต่ก่อนมันอาจจะไม่ดูดีหรือว่าอาจจะ ไม่ละเอียดเท่ากับทุกวันนี้นะครับ ผมก็เลยไม่ขึ้นราคาผมจะขายราคานี้ เพื่อไม่เอาเปรียบนะครับเนาะ ก็ถือว่าไม่เอาเปรียบกันนะครับ ก็ถือว่าเราได้ทำความฝันของเราทำในสิ่งที่เราต้อง อยากทำเนาะคือ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับแล้วก็เผื่อจะมีสักคนหนึ่ง ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบล้านคนในประเทศมันต้องมีใครที่อยากทำเหมือนเราสักคนนะครับ ต้องมีใครชอบเหมือนเรานะครับสักหมื่นคน นะครับ ก็หวังว่าถ้าได้ดูคลิป ก็ ให้กดติดตามไว้นะครับฝาก เผื่อลูกหลานเรา คนไหนสนใจ ผลิตภัณฑ์ จักสานที่ทำยาก คือ ตามประสบการณ์คือสุ่มไก่และกรงนกเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ทำยากที่สุดนะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมทำนะคือทำอย่างอื่นมันก็แค่เออ เรารู้เราก็ทำไปเรื่อยๆทำทำไปเพลินๆเนาะ ไม่ได้เน้นรูปร่างสักเท่าไหร่ ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นใช่ไหม แต่สุ่มไก่กับกรงนกมันต้องทำเป็นทรงนะครับเป็นรูปร่าง ถ้าไม่สวย เขาก็ไม่ซื้อเขาก็ไม่สนใจเขาก็ไม่ยอมรับว่ามันสวยนะครับ สุ่มไก่กว่าจะทำให้มันเท่ากัน นะครับ ให้มันโค้งให้มันมนอ่ะมันก็ยากนะครับมันต้องมีเทคนิคนะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ เพราะเส้นต่อเส้นมันใช้ระยะเวลา สิบห้านาทีนะครับเส้นหนึ่งตอกสานมัน เราค่อยๆกดค่อยๆทำไล่ไปให้มันเท่ากันนะครับ ถ้าตามันไม่ถ้ามันถ้ามันไม่เท่ากันก็คือมันจะเบี้ยวนะครับ ก็โอเคมาฝากประชาสัมพันธ์แค่นี้นะครับ ก็คนขายสุ่ม Family ช่างต้อมหรือ อาจจะเรียกต้อมเฉยๆก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างต้อมเลยนะครับสวัสดีครับ